สถานีตำรวจภูธรโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีออกตรวจสถานการณ์น้ำท่วมขังตามจุดต่างๆของอำเภอโคกสำโรง วันที่ 15 กันยายน 2568 สถานีตำรวจภูธรโคกสำโรงภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกจตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง พันตำรวจโทมนตรีเล่อิ่มรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามพันตำรวจโทองอาจเนียมศรีเพชรสารวัตรป้องกันและปราบปรามพันตำรวจตรีชยพลตรีโอดสารวัตรป้องกันและปราบปรามชุดชมชุนสัมพันธ์ร้อยตำรวจเอกโกวิทพลัวพันธ์รองสารวัตรป้องกันและปราบปรามชุดชุมชนสัมพันธ์ร่วมกับคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจภูธรโคกสำโรงออกตรวจสถานการณ์น้ำตามจุดต่างๆดังนี้ 1. บริเวณสะพานห้วยปลาหมอน้ำปริมาณน้อย 2. บริเวณสะพานคลองเกตน้ำล้นฝายแต่ยังอยู่ในระดับปกติ 3. บริเวณลานหลุมข้าวเส้นทางหลุมข้าวเนินส้มกบมีปริมาณน้ำจำนวนมากและล้นข้ามถนนระยะทางยาวประมาณ 300 เมตร และ 4 บริเวณสะพานคลองวังกระทุ่มปริมาณน้ำปกติ ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันและเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอาจเกิดล้นตลิ่งท่วมขังบริเวณจุดถนนและสถานที่สำคัญเพื่อเตรียมรับมือและเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นเพื่อป้องกันได้ทันท่วงที สนองแท่นสูงเนิน ผู้อำนวยการ ศูนย์ข่าวอนุกรรมการสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จังหวัดลพบุรี